ครับโฆษณาได้เลย
โอ้ย
FC กัน
โอ้ขอบคุณนะครับ จะเปิดร้านที่โอซาก้านะครับมุมปากโอซาก้านะครับตอนนี้มีมุมปากโตเกียว
แฟนๆ นี่
มุมปากอ่าแบงคอกนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้มีมุมปากโอซาก้า
มุมปากแบงคอกนี่คือจะอยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่กรุงเทพ
อยู่อยู่อารีครับ อยู่ที่อารีครับอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ที่ไทยครับ ก็เดี๋ยวฝากเผื่อน้องๆที่เขาอยู่โอซาก้าบางคนมาไกลไม่ได้เพราะว่านั่งรถจากโอซาก้ามาก็ก็ไกลมากครับ บางคนถ้าขับรถมาก็เจ็ดชั่วโมงเงี้ยใช่น้องน้องที่มาสี่โต๊ะนั้นมาเจ็ดชั่วโมงขับรถกันมา
ซีกันเซ็งก็
ซึ่งกันเซ็งก็ใช่ไปกลับก็สามหมื่นอย่างเงี้ยมันก็
สามหมื่นเยน
ก็เลยตัดสินใจ
ประมาณสามชั่วโมง
ใช่สามชั่วโมงเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่นู่นในในในภายในปีนี้
ขอบคุณผู้บริหารร้านมุมปากนะครับ ที่จะจ้างสาวน้อยเป็นแพงมา
เสียงเสียงปรบมือครับ
ร้านค่ะ
ขอบคุณนะคะยินดียินดี
ได้ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าลูกค้าเยอะแล้วใช่ไหมครับจอง
ช่วงนี้
จอะไร
ปกติจะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับที่ลูกค้าจะแน่นแน่นอยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้เนี่ยก็จะมีในช่วงอีเวนต์ต่างๆ ที่ที่ลูกค้าให้ความสนใจ อย่างล่าสุดช่วงนี้เนี่ยก็จะมุมปากก็จะผลักดันความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อวินที่เป็นเสื้อของพนักงานครับ
ครับ
พนักงานเองก็จะมีเสื้อวินเสื้อคนกวาดถนน แล้วก็พวกอาหารอีสานต่างๆ ตอนนี้อาหารอาหารอีสานที่ร้านดังมากนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำก้อยจุอะไรเงี้ย
กุ๊กกุ๊กนี่คนอีสานในตรงเลยไหม
พ่อคนอีสานเลยครับเนี่ยพ่อเขาเป็นแฟนคลับน้อง
คนคนจังหวัดใดจ๊ะ
พ่อเป็นคนสุรินทร์ครับ
โอ้ยใกล้กัน
<laughs>
หนูหนูอยู่สีเกต
ไก่ว่าสุรินทร์ศรีเกต
ใกล้กัน ติดกันเลย
ติดกันเลย
โคราชบุรีสุรินทร์ศรีสะเกษ
จำซ้ำคนบ้านเดียวกัน
วันนี้ก็
ครับ เสร็จยังลูก
ดีใจดีใจมากครับดีใจ ตอนนี้ก็หลั่งไหลกันมาเต็มร้านนะครับเดี๋ยวรอตอนนี้ให้วงวงของร้านเปิด
เป็นดนตรีสด
เป็นดนตรีสดครับเป็นดนตรีสด
หายากมากนะ
อาจารย์เสียก็เห็นข้างบนอาจารย์เสียอุ้มมาไหน
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วสาวสาวมือสาวเดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยวเช็ค
sound engineer
เขาเหี่ยวก่อน
ไหว
เสียคิวโซ
เสกหิวโซของเรา
มีเสียคิวโซ
เขาเรียกนามปากกา
ขับรถ
น้ำแฝงน้ำแฝง
ขับรถมา
จุดไหม
เขาอยู่แถว
ไปเสน่ห์ไหม
เอา
เอามาจีบตัวนี้ เอามาจุดตรงนี้
ตำรวจประกาศไปช่วยดูที่ร้านก่อน
เข้ากลุ่มได้เลยครับ
ท่านมา
88 บาทนะครับ
นี่
ตอนนี้แอดมินเมื่อกี้จะดึงเข้ากลุ่มทันทีเลยแอดมิน
ไปเสน่ห์
สำหรับสาวน้อย
เพิ่มไปเสน่ห์
ขึ้นถือว่าโอ้คนเกือบสี่พันคนขึ้นอยู่จะเยอะ
แล้วนี่เรากินยังไง
แน่นแน่นเพิ่นกำลังสินั่งละ
งั้นพอพอดีน้องเพิ่นมากนะ
เราเราจะได้ทำ
ครับมาเลยครับ88 บาทนะครับ
พี่บาสเดี๋ยวเรียกพี่บาสดีเจลงมาพาพี่สาว
ไปไปเลย
โอ้พนักงานเขาใส่เสื้อวิน
ใช่ครับ คนของใจ
ไอพีทคนดูมาขายบัตรมาอ่าต้องใช้ไลฟ์สดให้เป็นประโยชน์บ้างเออพูดถึงขายบัตรบ้าง
เออ
88 บาท
ครับผม
แอดมิน
บัตรราคา 88 บาทนะครับเหมาเหมา777 บาทนะครับ ทักมาที่นะครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ต้องขายเป็นเป็นบัตรวันต่อวันตัวนี้
ครับผม 88 บาทเท่านั้นครับ เลขมงคลนะครับ Infinity นะครับ
อีกเจ้านายก็เริ่มท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้แสงสีเสียงกำลังทุกระบบ
อลังการนะครับ ทักมาที่เพจได้เลย
เอ็มซีอาร์มใครบัตรช่วยตลอดน่ารักมาก ขอบคุณครับบอกขายแต่แอดมินพีดแม่นวะ
ร้ายขายอยู่เนาะ
สุดๆไปเลยเมื่อคืนมนแห้งเมาเมาๆไปแล้ว เข้ายังไงครับ ทักไปที่เพจเลยครับ
มาเลยครับ มาเลยครับทักมาเลยเอาพี่ใครบัตรเลยลูก
ค่ะเขาเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ
นี่อ่าเอาใส่
สาวน้อย
สาวน้อย
ลำเพลินโชว์
ขายบัตรเดี๋ยวลูกแต่งหน้าไปด้วยขายบัตรด้วย
อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์88 บาทนะ
88 บาท
เป็นบาทต่อวันค่ะ
เวทียังไม่พร้อมเลย
มีจังมือ
พอเดินทางมาไกลครับ เดินทางมาไกลเมื่อคืนนี้เรียนอยู่โคราชแต่ว่าทันเวลาอยู่ครับ พอเริ่มน่าจะสามทุ่ม
ทักมาได้เลยนะครับนี่นะครับ
ไลฟ์กี่วันอะ
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อย
วันต่อวันง่าย
โชว์
วันต่อวันวันต่อวันวันละ88
88บาทบาทเท่านั้นนะครับทุกคน
เออ
เอาเครื่องที่เป็น
พลังการงานสร้างนะครับ
คน สวยแต่งหน้าเอง
คุ้มราคาวันนี้เราเจอกันที่นะครับหน้างานก็คือปากทางบ้านเก่าพันทองนะครับ
ไปแล้ว มี คนมันสวยเนาะไม่แต่งก็สวย
หัดแต่ง
มาว่านนี่จักได้อีหยังมาใส่มาอันใส่อันใส่ผมเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ซื้อบัตรได้เลยนะครับทุกคน
มืออื่นสิได้อีหยัง
เริ่มงานสามทุ่มถึงตีสี่ขอบคุณครับ วันนี้โซเฟียมาด้วยขอบคุณครับ
กี่โมงแล้วพ่อ
ที่บ้านเรา
ที่แม่นครับ
ตีสี่ตีสี่
ตีสี่ครับทุกคนฟ้าเกิดซอดแจ้งไหมเนาะตีสี่นะครับ ไปให้กำลังใจหน้างานได้เลยนะครับ ที่ปากทางบ้านเก่าพันทองนะครับอมตะนครทางนั้นนะครับผมครับสำหรับคนที่เดินทางไม่ได้นะครับนะครับ
รับแป้งไหม
ซื้อที่เพจได้เลยนะครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ราคา 88 บาทเท่านั้นครับผมครับชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ
เราปกติเราก็แต่งหน้างามได้เหรอ
ชอบไหมล่ะนัวมาก
หรือหรือ
ตาม
อืม
แสดงว่าบ่ได้กลับไป
ตอนนั้น
โรงเรียน
แล้วมีแบบนี้ด้วย
ว่ากินเขาก็หมดเนี่ย
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยนะครับ วันที่ 21 กันยานะครับสำหรับท่านที่เดินทางไม่ได้นะครับกลุ่มปิดราคา 149 บาทนะครับ ทักที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ คนละเพจกันนะครับ อีกเพจหนึ่งเพจเพจใหญ่นะครับ คนติดตามเกือบ 2 ล้านนะครับ
อันนั้นต่างหูโบไง
แล้วก็บัญชีที่จะโอนต้องชื่อ
เจ้าของว่าอยากได้โบไง นี่ไงพี่ก็ดูโบ
อนงนามวงศาเท่านั้นนะจ๊ะ
อ๋อมแอ๋มดูแลน้องดีมากนี่ครับดูแล
น่ารัก
พัก
ก็เอาตัวนี้แบบนี้ แบบนี้ก็น่ารัก
จ้า มุนอุ้ยปุยทุกอย่าง
มุนอุยปุยแล้วพี่ว่าตัวนี้น่าจะเข้ากว่า นี่มันเข้าระบาย
เครื่องได้
ได้ยินไหมคะ
ให้ลาเตรียมตัวเนี่ยพวกว่าลาสิเป็นมืออาชีพได้นะฮะ
เข้าแล้วเข้าแล้วรอที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองครับ ถ้าเป็นกลุ่มรายวัน88 บาทนะครับ สาวน้อยเพชรแพงปะทะโตเกียวมิวสิกนะครับ
เฮ็ดตาตีตี
นี่อันนี้น่ารัก เข้ากับเข้ากับชุด
คนตานี่เฮ็ดคนตาตีตีเออ นั่นล่ะ
สวย
โอเคไหมเอาตัวนี้เนาะ
นะครับ ซื้อบัตร
ปิดข้างเดียว
นะครับ149 บาทของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทยอยซื้อได้เลยนะครับ
ไปถ่าย
เขาเรียนไปใส่
เอาพยายามสอดเลยไม่งั้น
พี่พอแล้วแล้วหายโตไปได้
เข้าห้องน้ำจ้ะ
โดนเถอะ
พ่อ
ไหนหันหน้ามาสิ
เสียงอยู่
เออได้ยินอยู่
สวย
เดี๋ยวเหมือนอยู่ในเครื่องบินอีก 20 นาทีไม่ได้ออกมา เปิดไม่ออก
เข้ากับชุด โอเค ดึงเกาะอกขึ้น
วันนี้เราเล่นที่ปาก
น่ารักมาก
พันธงนะครับ
ชุดแบบคิคุ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ
หรืออีกมื้ออื่นนะครับเราจะน่าจะเข้าพักมือเดินทางต่างประเทศไทย
พี่เอาแบบซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้
มื้ออื่นนะครับ
พี่พีทใส่ไม่ได้เพราะว่าติด
พรุ่งนี้ครับไปร่วม
อันนี้ น้องใส่ได้พอดีเลย
บ่ายสองเนาะที่ตลาดนัดไทยญี่ปุ่น
สวยมาก
หน้าเราเมกาจะน้อยนะครับผู้ดูแล
ครับผม
ครับ
ดีใจครับผม
ชุดสวยมาก
ครับไล่ยิ่งเขาอะล่าง
เพราะแหละเข้าห้องน้ำอยู่เพิ่งเข้าไปดูตัวเลยนะเข้าไปอะ
ขึ้นมาโดยตรงเลยครับ
ไม่หนูจะเอานี่ไหม
สุดยอดครับผมจะพิเศษเนาะ
จมแหละมันเป็นแต่เว่าบ่ละ
เอียงเอียงคือจะมีจุ่มมีพอ
อยากให้หนูใส่
เออ
น่ารัก
แม่ละละศูนย์อุ้ยเป็นศูนย์แฮงบ่เคยศูนย์จังหยังจักเทื่อ
หน่อยๆดูเยอะศูนย์
พี่เคมครับ รบกวนค่ะ
มันคืออะไร
แหวนค่ะ
เอา
หนูซื้อมาให้น้อง
แอดมินนะครับนี่หาเลยครับไป
น่ารัก
ปิงปิงเล่นบ่
จะใส่ไม่ได้
เออ
เหมือนตัวนี้
นี่ครับแอดมินกำลัง
ใช่
ทยอยนะครับ
นี่นี่
มารัวๆ
ใส่ใส่นิ้วนางก็ได้
รัวๆเลยครับ
ใช่ นี่แบบสวย
นะ
มันจะได้เข้ากับเครื่องประดับด้วย
มาที่เพจอะไรนะไปที่หน้าเพจไม่เลย
มีสองวงนะ
นี่
อีกอันหนึ่งสีเงินหนูก็ค่อยเอาไปใส่กับชุดอื่น
ซื้อบัตรออนไลน์สองร้อยรับประตู88บาทครับ
หวังว่าจะถูกใจนะจ๊ะ
นั่งเนี่ยครับ
ถูกใจไหมจ๊ะ
ครับ วันนี้แสดงถึงตีสี่นะครับ สุดคุ้มครับกับทั่ว
คุ้มมากเลยครับ
แอมสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ผีเสื้อสมุทร
โอ้ไปใช้เสียงมาแล้วเพราะมากเลยนะครับ เพราะมากเลยออฟสุรพลไปใส่เสียงเมื่อวานเสร็จแล้วนะครับผีเสื้อสมุทรน้องลา เจ้าแปลงเป็นคนคิดได้จังใดอืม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 อื แรงรักพระอภิมานัย
ดูนี้เปิดได้เลยเนาะ
ตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้แหละมันมีโบที่อันเดียวที่หนูอยากได้
พระจันทร์จันทร์วะ
ศูนย์มาแท้ปะนะ
ศูนย์
เมาฟรีเมาฟรีเอาเมาฟรีลงมาป้าเดี๋ยว
นี่นะคะเครื่องประดับที่พี่แบม
เมาฟรีลงมาป้าเดี๋ยวครับมื้อนี้
ซื้อให้น้องวันนี้ หวังว่าน้องจะชอบมีหลายคู่เลย
เอาไม่ใส่ยังไง
คือเราคือเราทุกคู่เลยนะคะ
ใส่ยังไง
พี่น้องเพิ่นอยู่บอกคือว่าเพิ่นเพิ่งมาร้องเพลงอยู่ในร้านอาหาร.